ผักถุงละหกบาทนะครับ ช่วงที่ผมมาทำช่วงปีแรกเลยนะครับ ผมก็สามารถปลดหนี้นะครับปลดหนี้หลักแสนนะฮะได้นะครับ ภายในหนึ่งปีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูแปลงผักนะครับที่ไร่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็เชิญชมด้านใดได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นแปลงผักที่ไร่นะครับ แปลงผักที่ไร่นะครับ ก็จะเป็นแปลงเพาะผักสวนครัวนะครับ ใส่ถุงดำนะครับ นี่นะฮะที่ไร่นะครับก็จะเป็นแปลงเปิดโล่งเลยนะครับ อยู่กับแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยกยกเว้นนะฮะผักบางอย่างนะครับ ที่จะอยู่ในร่มในสแลนอย่างเนี้ยฮะ นี่นะครับ ช่วงนี้ผัก จะยังไม่ค่อยมีมากนะฮะผักยังไม่ค่อยเยอะนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ขายดีก็จะขายได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ มีหลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือ มะเขือตอนนี้ก็โตไม่ทันขายนะฮะ นี่ก็เป็นกะเพรานะครับกะเพรากำลังจะโตนะฮะ ช่วงนี้จะผักยังไม่ค่อยโตนะครับ ก็ขายดีก็จะขายตั้งแต่ต้นเล็กๆยังไม่ถึงคืบก็ขายได้แล้วนะฮะ จะมีโต ไม่กี่อย่างนะครับ นี่นะฮะ แปลงผักนี้ก็จะมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับผมก็จะทำกันอยู่แค่สองคนนะครับกับแฟนนะฮะ นี่ฮะ สองฝั่ง แถวนึงที่ลงไปนะฮะก็จะลงได้ประมาณ ร้อยเก้าร้อยถึงหนึ่งพันถุงนะครับต่อแถวนะฮะต่อร่องนะฮะ รวมๆแล้วทั้งแปลงนะครับถ้าลงเต็มๆก็ประมาณสามหมื่น ประมาณสามถึงสี่หมื่นถุงนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูต้นโหระพากันฮะ นี้ต้นโหระพาที่ยังไม่ได้เด็ดยอดนะครับ ยังไม่ได้เด็ดยอด สวยมากเลยฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาที่เด็ดยอดแล้วก็ ขยายห่างไว้นะฮะแยกห่างขยายห่างไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะปล่อยให้มัน แกนๆหน่อยฮะปล่อยขาดปุ๋ยไปหนึ่งช่วงนะฮะเพื่อความแข็งแรงของต้น ต้นโหระพานะฮะ นี่นะฮะ นี่กำลังจะเริ่มเขียวแล้ว กำลังเริ่มเขียวแล้ว เนี่ยสวยมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือนะฮะมะเขือที่พร้อมขายได้เลยนะนี่นะ นี่ก็พร้อมขายได้เลย นี่นะเดี๋ยวมาดูมะเขือเทศกันบ้างนะฮะมะเขือเทศนี่ เพาะยากนะครับหลายคนบอกว่าเพาะยากนะครับมะเขือเทศ นี่นะครับที่ลายขึ้นดีนะฮะ ดินปลูกที่ใช้นะครับก็จะเป็นดินที่ผมเคยสอนไว้ในคลิปนะครับในคลิปใน YouTube ที่ผมสอนไปนะฮะจะเป็นสูตรเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแมงลักรุ่นต่อไปนะครับ ที่ไร่ก็จะปลูกไล่รุ่นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าพริกนะครับต้นกล้าพริกก็ ยังเล็กอยู่นะฮะ เราก็ขาย ต้นเล็กๆอยู่นะฮะตอนนี้นี่ฮะรอยดึงขายไปมั่งแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงแมงลักกัน อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแมงลักนะครับแมงลักที่ไร่ นี่ฮะ ขยายห่างไว้แล้วฮะพุ่มกำลังสวยฮะ ส่วนที่ปลูกในสแลนนะครับเราก็จะปลูกเป็นมะละกอนะครับ ก็จะเป็นมะละกอนะครับนี่ก็กำลังจะงอก นี่นะเริ่มงอกแล้วเริ่มงอกแล้วนะครับเนี่ย เป็นมะละกอนะครับ เดี๋ยวมาดูแมงลักที่กำลังเด็ดยอดนะครับนี่ กำลังเด็ดยอดนะฮะ แฟนได้เด็ดยอด นี่นะ ตรงนู้นยังไม่ได้เด็ดเนี่ยฮะนี่ดูข้อ มาดู มาเปรียบเทียบดูนะฮะข้อแตกต่างกัน นี่ฮะสูง นี่เราก็จะเด็ดลงมาเกือบครึ่งต้นเลยนะฮะ เพื่อให้ความแข็งแรงนะครับแล้วก็จะแตกทรงพุ่มดี นี่ฮะ นี่ผมจะพามาดูผักอีกอย่างนะครับที่ปลูกในสแลนนะครับที่ต้องใช้สแลนตลอดนะครับ นี่เลยครับเป็นพริกหอมนะฮะ พริกหอมใบโพหรือว่าพริกขี้หนูสวนนะครับก็จะปลูกในสแลนตั้งแต่ ต้นเล็กๆเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นขนาดนี้เราก็สามารถเริ่มคัดขายได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะฮะมะละกอนี่ก็จะหมดแล้วนะฮะก็เหลือแค่นี้นะฮะ เหลือแค่นี้นะครับก็ ชุดนี้ก็หลายพันถุงนะครับหลายพันถุงก็ขายจะหมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ขายดีมากเลยนะครับมะละกอนี่ นี่นะฮะ แปลงผักผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นแปลงผักพื้นที่หนึ่งไร่นะฮะหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับแต่ พื้นที่ที่ทำจริงๆก็น่าจะประมาณไม่น่าจะถึงไร่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นที่เพาะกล้านะครับเพาะกล้าผมก็จะ เพาะอยู่ข้าง ที่พักหรือว่าที่อยู่ของเรานะ นี้เพาะกล้าเตรียม ไว้ปลูกใหม่นะครับนี่ก็สามารถปลูกได้แล้วนะครับเนี่ย ต้นเริ่มยืดแล้วฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผักที่ไร่นะครับก็จะขายถุงละหกบาทนะครับทั้งปลีกและส่งนะครับ มาใครมาซื้อหนึ่งต้นสองต้นนะครับผมก็จะขายแค่ถุงละหกบาทนะครับก็จะเป็นราคาส่งประมาณนี้เลย ส่วน เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มี หลายท่านถามนะครับว่าขายถุงละหกบาทแล้วรายได้ต่อเดือนดีไหม วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ผักถุงละหกบาทนะครับช่วงที่ผมมาทำช่วงปีแรกเลยนะครับผมก็ สามารถปลดหนี้นะครับปลดหนี้หลักแสนนะฮะได้นะครับภายในหนึ่งปีนะครับ แต่ก็ต้องมีความอดทนนะฮะอดทน ขยันนะครับขยันเก็บออมนะนะครับถึงจะปลดหนี้ได้หลักแสนนะครับ เพราะว่า ยอดขายของผมนะครับก็จะประมาณหมื่นถึงสองหมื่นถุงนะครับต่อเดือนนะครับที่ผมขายได้นะครับ ผมก็เลยอยากชวน เชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากปลูก ผักสวนครัวใส่ถุงนะครับหรือว่าเพาะผัก ใส่ถุงขายนะครับแบบผมนะครับก็เข้าไปติดตามนะครับได้ที่ ช่อง YouTube นะครับไร่ปลื้มทีวีนะครับผมก็ จะ สอน เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับให้ ได้มาเรียนรู้กันนะครับเพื่อที่จะนำไป ใช้เป็นอาชีพ เสริมหรือว่านำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่มากแบบของผมก็ได้กันนะครับ มีพื้นที่ข้างบ้านเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ช่องไร่ปลื้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ